สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สาม เดือนกันยายน อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงิน นักลงทุนสามารถที่จะกดดูรายละเอียดเบื้องต้น แล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้เลยนะครับ วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ของเขา iPhone สิบสอง Giveaway นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์โดยตรงได้เลยนะครับ และในส่วนของโปรโมชั่นใหม่นะครับจาก Forex for You ครับ ใครที่เชิญชวนเพื่อนมาเทรดกับเราในวันนี้นักลงทุนจะได้รับโบนัส ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ทันทีเลยนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับ เรามาดูสถานะตลาดในช่วงเช้านี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์ยังคงปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับ ตามติดกันมาในส่วนของตัวนิวซีแลนด์แล้วก็ยูโร ขณะที่สกุลเงินสินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง ยู เอส ดอลลาร์และ Japanese Yen เนี่ยยังไม่ค่อยมีพละกำลังเท่าไหร่อยู่บริเวณที่ท้ายของตารางนะครับ บางคนถามต่อนะครับว่า เอ๊ะคุณครับ แล้วสกุลเงินปอนด์เนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่า เพราะอะไรเหรอครับ มีนักลงทุนเขาทักมาถามผมเมื่อเช้านี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสกุลเงินปอนด์เนี่ยนะครับ เอ่อ ยังไม่ได้รับปัจจัยหนุนจากข่าวสารอะไรใหม่ๆเลยนะครับผมหลักๆแล้วก็คือการอ่อนค่าของ ยู เอส ดอลลาร์เพราะว่าเราจะสังเกตเห็นนะครับแท่งเทียนปัจจุบันเลยนะครับนักลงทุนในช่วงเวลาที่กระผมกำลังกล่าวอยู่นี่เลยก็คือแท่ง เจ็ดโมงเนี่ยยังคงมีการปรับตัวอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องเลยนะครับนี่คือกราฟ Dollar Index นะครับเนี่ย เก้าสิบสองจุดหนึ่งแปดเจ็ด เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ยังไหลไม่หยุดเลยนะครับถามต่อว่าอ้าวคุณแล้วแบบนี้นี่มันหมายความว่ายังไงครับมันก็หมายความว่าสกุลเงินยูโรกับคู่สกุลเงินหลักตัวอื่นๆเนี่ยโดยเฉพาะสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงก็อาจจะยังคงได้รับปัจจัยสนับสนุนกันอยู่นะครับยังไงทุกท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยนะแต่ถ้าจะบอกว่าสกุลเงินปอนด์ไม่มีข่าวเลยก็คงจะไม่ใช่ครับเพราะว่ามันมีข่าวมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะฮะก็คือเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับทุกท่านสำนักข่าวรายงานนะครับว่านายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันแห่งสหราชอาณาจักรเนี่ยเขาเตรียมที่จะมีการประกาศขึ้นภาษีเพิ่มเติมนะครับรู้สึกว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์หน้าน่าจะมีการประกาศการขึ้นภาษีเกี่ยวกับนะครับ Social Care ครับซึ่งแน่นอนว่าจะกระทบกับผู้คนกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนเลยนะครับที่จะต้องมีการจ่ายภาษีเพิ่มเติมสำนักข่าวเทเลกราฟมีการรายงานมาแต่สำนักข่าวนั้นก็ได้แจ้งว่าสกุลเงินปอนด์นะครับผมไม่ได้ขานรับเกี่ยวกับข่าวดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มภาษีนะครับเรื่องของ Brexit หรือว่าเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับทุกท่านก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับบางคนถามว่าแล้วสกุลเงินหลักพวกนี้เนี่ยคุณมันจะมีการย่อตัวบ้างหรือเปล่าครับก็ต้องไปดูด้วยว่าคู่สกุลเงินของเขาเนี่ยจับคู่กันกับ ยู เอส ดอลลาร์หรือว่า Japanese Yen หรือเปล่านะครับถ้าหากว่าจับคู่กับสกุลเงินที่ยังอ่อนค่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนนะครับนักลงทุนอาจจะต้องลุ้นแล้วว่าสองตัวนี้จะคลายกำลังเมื่อไหร่กราฟของนักลงทุนก็อาจจะเริ่มฟื้นตัวได้เมื่อนั้นนะครับขออภัยครับอาจจะมีการปรับตัวย่อลงมาได้เมื่อนั้นนะเพราะว่าถ้าเป็นสกุลเงินยูโรแน่นอนครับตอนนี้ก็ขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วคล้ายคลึงกับสกุลเงินปอนด์เลยลักษณะแท่งเทียนเนี่ยระดับความยาวนี่ก็พอๆกันเลยนะครับอันนี้ก็คือสาเหตุหลักๆนะครับเป็นตัวของ ยู เอส ดอลลาร์มีการปรับตัวอ่อนค่าครับทุกท่าน นี่ก็คือสถานการณ์ทั้งหมดนะครับที่เราจะคุยกันในช่วงเช้าวันนี้ครับ สวัสดีครับ